ตามรายงานล่าสุดเงินหลายพันล้านใน shiba ได้ถูกส่งไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้ว เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้อัตราการเผาไหม้ของ shiba inu ได้เพิ่มขึ้นกว่า 26,000% สิ่งนี้จะทำให้ราคาของ shiba ดีดกลับขึ้นมาได้หรือไม่ เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyaena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนบนโลก cryptocurrency วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด coinEx ด้วยเครื่องมือการลงทุนที่หลากหลายในสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า 700 สินทรัพย์นอกจากนี้ทาง coinEx ยังมีกิจกรรม Ambassador สามารถรับค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำเพื่อนได้สูงสุดถึง 50% และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีการส่งโทเค็น shiba มากกว่า 3,000 ล้านรายการไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้วทำให้อัตราการเผาไหม้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากตามข้อมูลของ Shiba Burn โทเค็นขนาดใหญ่นี้ได้ถูกไฟไหม้หลังจากที่มีการเพิ่มขึ้นอย่างมากกว่า 26,500% การโอนไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้วนี้เกิดขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับการลดลงที่รายงานในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนื่องจากมีกิจกรรมการเผาไหม้น้อยที่สุดบน portal shiba โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตราการเผาไหม้ของ shiba ได้ลดลงเกือบ 70% ในสัปดาห์ที่แล้วโดยคุณลักษณะการเผาไหม้โทเค็น shiba เป็น metric สำคัญที่ลดปริมาณการไหลเวียนของสินทรัพย์ดิจิตอลนั่นคือมันบ่งชี้ว่าสกุลเงินดิจิตอลนั้นอ่อนค่าเพียงใดและนี่คือ metric หลักที่สามารถบิดเบือนความรู้สึกของ holder เมื่อมองหาสินทรัพย์ที่จะสำรองเมื่อพิจารณาถึงแนวโน้มที่ shiba ยังดูเหมือนมีความเป็นไปได้ที่วาฬบางตัวอาจใช้ประโยชน์จากมันและลงทุนเพื่อให้ราคาพุ่งสูงขึ้นในระยะยาวโดยโทเค็นที่ถูกเผานี้ได้ดำเนินการโดยที่อยู่ 2-3 แห่งซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยตัวตนซึ่งหนึ่งในกระเป๋าเงินดังกล่าวรับผิดชอบมากกว่า 95% ของโทเค็น shiba ทั้งหมดที่ถูกเผาไหม้ก่อนหน้าที่จะมีการบันทึกอัตราการเผาไหม้จำนวนมหาศาลนี้ชุมชน shiba inu ได้ทำการเผาผลาญโทเค็นไปแล้วประมาณ 1.7 พันล้านโทเค็นใน 20 ธุรกรรมที่แยกกันเมื่ออัตราการเผาไหม้ shiba ได้ลดลง 70% ในสัปดาห์ที่แล้วนักลงทุนเริ่มกังวลเกี่ยวกับสาเหตุที่แท้จริงบางคนสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้องกับการเพิ่มขึ้นของค่าธรรมเนียมแก๊สของอีเธอเรียมล่าสุดการเพิ่มขึ้นของค่าธรรมเนียมแก๊สดังกล่าวจะหมายถึงความว่ากระบวนการเผาไหม้ที่มีราคาแพงขึ้นและนี่อาจเป็นสาเหตุที่ผู้ถือครองโทเค็น shiba ปฏิเสธที่จะเผาการถือครองโทเค็นของพวกเขาแต่อย่างไรก็ตาม shiba inu ยังคงมีกลไกการ burn ที่โดดเด่นเมื่อเทียบกับสกุลเงินดิจิตอลอื่นๆโดยนักพัฒนา shiba ได้แสดงความมุ่งมั่นในการส่งเสริมการทำธุรกรรมซึ่งสร้างโทเค็นทั้งหมดที่ส่งไปยัง Dreamworker ท้ายที่สุดแล้วสิ่งนี้ได้มุ่งเป้าไปที่การลดปริมาณของโทเค็น shiba ในการจัดหาทุกครั้งที่กำหนดโดยณเวลาปัจจุบันอุปทาน shiba มีทั้งหมดอยู่ที่มากกว่า 589 ล้านล้านในขณะที่อุปทานหมุนเวียนต่ำกว่า 575 ล้านล้าน และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของโทเค็น shiba inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 864 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบลงไป 1.48%เรายังคงมองว่าราคาของเหรียญ shiba inu นั้นยังคงอยู่ในเทรนขาลงหลังจากที่ CDC Action Zone ยังคงอยู่ในโซนสีแดงในฝั่งของ MCDX นักเก็งกำไรตอนนี้ยังคงไม่ปรากฏจำนวนขึ้นในฝั่งของเหรียญ shiba inu เรายังคงมองว่าแนวรับและการสะสมที่สำคัญราคาของ shiba ควรจะอยู่ที่ 800 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ